การปฏิสันถารที่เหมาะสมต่อพระภิกษุสงฆ์ การลุกขึ้นต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ การให้ที่นั่งพระภิกษุสงฆ์
การถวายของรับรองพระภิกษุสงฆ์
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
การเข้าพบพระภิกษุสงฆ์
ทิ้งอบายแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา แค้นกายจนหิวโหยร้องร้อยสุดโทมเวทนา แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างงาม
การประเคนของพระภิกษุสงฆ์
พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาลหนทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลด
การรับสิ่งของจากพระภิกษุสงฆ์
ลง สายพิณที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง ละเลยและลืมหลงจะคงสำเนียงเป็นพิณไหม และสายพิณที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีดเล่นสายคงขาดพึ่งไปในไม่นาน
การปฏิสันถารเมื่อพบพระภิกษุสงฆ์ในที่สาธารณะ